ตอนนี้นะครับ บรรยากาศด้านนอก เหมือนจะแบบว่า พายุมาแรงมาก เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกัน มามืดมาก ลมขี้ฝุ่น โอ้โห โอ้โห เอาไม่อยู่ ไม่รู้ว่า นะฮะ ลมแรงมาก ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ สำนักงานเทศบาลเมืองปราจีนบุรี ความมืดเริ่มลงแล้ว มืดมากมืดมาก ลมแรงมาก ดูสังเกตจากธงนะครับ ลมแรงมาก ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ